ทุกวันนี้ใน สปป.ลาว มีแต่ข่าวการเสียชีวิต ฆาตกรรม โอ้ สารพัดครับพี่น้องครับ ไสบอกว่าเป็นเมืองพุทธ เมืองในศีล อยู่ในศีลกินในธรรม เมืองสงบ บ่มีความวุ่นวายคือประเทศไทย ฆ่ากันตาย มีทั้งคลื่นสึนามิจั่งซั้นจั่งซี้ ไปหาแซะประเทศเพื่อนบ้านเขาอีก โอ้ ห่าขวาเอ้ย พวกสู สบายดี สวัสดีครับ ทักทายพี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดา ตอนนี้เวลา 9 โมงกลางคืนนะครับ หรือว่า 3 ทุ่มในภาษาไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง สิมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารใน สปป.ลาวนะครับพี่น้อง มีแต่ข่าวที่บ่ค่อยดีครับพี่น้อง มีแต่การเสียชีวิต ฆาตกรรม เรือล่มกลางแม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็ผู้หญิงท้อง 9 เดือนนะครับ ก็ไปเสียชีวิต ตอนนี้ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ สำหรับครอบครัวนี้ก็น่าเศร้านะครับ ผมอ่านข่าวในภาษาลาว ผมเห็นแล้วก็สงสารนะครับ ก่อนอื่นก็แสดงความเสียใจนำนะครับ เรื่องนี้ก็คือว่าเวลา 9 โมง 45 นาทีตอนเช้านะครับ เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันนี้แหละครับพี่น้อง ทางภาคเหนือของลาวนะครับ ผู้หญิงท้อง 9 เดือนนะครับ ครอบครัวนี่ส่งไปผ่าคลอดนะครับ ที่โรงพยาบาลในแขวงไชยบุรีนะครับ ปวดท้องมากนะครับ ไม่ไหวนะฮะ คือจะคลอดโดยธรรมชาติก็ไม่ไหวนะครับ อันน่าจะเป็นแบบว่าผู้หญิงอายุยังน้อยนะครับพี่น้องครับ พอไปถึงโรงพยาบาลนะครับ ประมาณ 9 โมง 45 นะฮะ หมอก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ไม่เป็นไร ถึงมือหมอแล้วนะครับ ไม่เป็นไร บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เชื่อหมอ เชื่อหมอนะครับ ไปตั้งแต่ 9 โมง 45 จนถึงตี 5 นะครับ ไม่ได้ผ่าคลอด จนผู้หญิงคนนี้นะครับ เสียชีวิตนะครับ ไม่ไหว ทนต่อความเจ็บปวดไม่ไหวนะครับ ข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวเล็กๆ นะ ถ้าเป็นประเทศไทยนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าครอบครัวเนี่ยเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ โรงพยาบาลแล้วก็หมอเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบกว่านี้ ต้องใส่ใจกับคนป่วยมากกว่านี้นะครับ ไม่ใช่จะพูดอะไรก็พูดน้ำลายไปเรื่อยนะครับ ไม่รู้อาการหนักเบาแค่ไหนนะครับ มันต้องทำการแบบผ่าคลอดเลยนะครับ ทำให้เขาพอเสียชีวิตมาแบบนี้นะครับ ถามว่าใครรับผิดชอบครับ ก็มีแต่ครอบครัวรับผิดชอบเอง นิมนต์พระมาสวดนะครับ เอาไปเผาแค่นั้นเองครับ ชีวิตคนเรา ความรับผิดชอบจะไปเรียกร้องความเป็นธรรมจากใครได้ ไม่มี ในสปป.ลาวนะครับ ไม่มีเรื่องวุ่นๆวายๆทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ ผมอ่านข่าวแบบนี้แล้วผมก็เห็นแล้วครับ หลายชีวิตนะครับ หลายโรงพยาบาลในสปป.ลาว บางคนนี่ อันนี้นี่คือดีนะเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าทำไมไม่ผ่าคลอดให้เขา หรือว่าเขาไม่มีเงินหรือยังไง นะครับทำไมปล่อยให้จนเขาเสียชีวิตนะฮะ ไม่น่าเกิดขึ้นนะครับ แบบนี้ แล้วก็ข่าวหนึ่งอีกนะครับ ข่าวเรื่องอะไรนะฆาตกรรมนะครับฆาตกรรม ใน จำปาสักนะครับฆาตกรรม เสียชีวิต5ศพนะครับ ไม่สามารถเอาภาพขึ้นได้นะฮะ เดี๋ยวติดแดงอีกนะครับผิดอีกนะครับเนื้อหารุนแรงนะฮะ คนที่ฆาตกรรม5ศพนี่คือติดยาบ้ายาเสพติดนะครับ ทีนี้เป็นลูกคนมีเงินด้วยแหละนะครับเป็นลูกคนมีเงิน ทีนี้ก็จะเคลียร์นะครับจะเคลียร์ ใน5ศพนี่คือจะเสียคนละ5ล้าน5ล้านกีบนะครับทุกคน จะเคลียร์เสียคนละ5ล้านกีบถ้าเป็นเงินไทยก็เท่าไหร่นะครับ5ล้านกีบก็ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ 8,000 บาทไหม 7-8,000 นี่แหละ จะเสียให้เขาแค่นี้ลูก ติดยาบ้า ลูกไม่มีสตินะครับควบคุมตัวเองไม่ได้นะฮะ แล้วก็ยังมีการไปพูดด้วยนะว่าถ้าไม่เอาก็จะไม่ได้อะไรเลยนะฮะ ชีวิตคนนะครับชีวิตคนอันนี้ข่าวในลาวบางทีก็ ตลกดีนะครับมันตลกเพราะว่าอะไรอ่ะบางข่าวบางทีก็ไม่ค่อยนำเสนอไงรัฐบาลควบคุมสื่อนะครับเดี๋ยวเขาจะมองว่าประเทศลาวมีการฆ่ากันตายมีการฆาตกรรมนั่นนี่เกิดขึ้นนะครับ พวกเจ้าหน้าที่พวกคุมสื่อนะย่านแต่เสียภาพลักษณ์ประเทศนะครับ พอทีนี้ก็ไปแซะประเทศไทยละไปแซะ เวลาทะเลาะกับคนไทยไม่ถูกกันกับคนไทยก็ไปแซะเขา ว่าประเทศลาวมีแต่ความสงบไม่มีวุ่นวายเหมือนประเทศไทยฆ่ากันตายประท้วงอย่างง้นอย่างนี้คลื่นสึนามิถล่มตายเป็นกี่ร้อยกี่พัน นะลาวเป็นประเทศเมืองพุทธอยู่ในศีลกินในถ้ำมีแต่ความสงบนะครับสงบมาแล้วก็ปิดข่าวเนาะนะครับทุกประเทศมันมีข่าวดีไม่ดีหมดแหละครับมันอยู่ที่ว่าสื่อเนี่ย นะครับจะรักษาภาพลักษณ์ของประเทศแบบไหนนะครับแต่ในประเทศไทยก็เป็นประเทศอิสระเสรีไงนะครับสื่อเนี่ยจะไปว่าแต่ คนฆาตกรรมฆ่ากันตายเลยครับ แค่วัวคลอดลูกเนี่ยครับ วัวคลอดลูกเนี่ยนะครับก็ยังเป็นข่าวแล้วนะครับอยู่ในประเทศไทยนะครับ แค่ปลาเนี่ยนะครับปลาสีแปลกๆเนี่ยนะครับ ก็ยังมาทำข่าวแล้วครับ ประเทศไทยเขาเป็นประเทศที่ขายข่าวนะครับ ทุกคนที่เสพข่าวเขาก็มีสติมีปัญญานะครับ ฟังแล้วก็พิจารณากันเอง ดูข่าวเสพข่าวเขาก็มีความรู้นะครับ ถ้าคนดูข่าวเป็นก็มีความรู้มีความสามารถอัปเดตข่าวสารบ้านเมืองนะครับ อันนี้ไม่ใช่อะไรก็ปิดข่าวปิดข่าวนะครับ แต่ไปดูในเพจนี้เขาโพสต์ลงนะครับ คนทุกวันนี้เด็กสมัยนี้เขาเล่น Facebook เนาะนะครับ เจอเหตุการณ์ไหนเขาก็แชร์เอง เขาไม่ต้องไปรอให้รัฐบาลกลั่นกรองไงนะครับ เขาแชร์แชร์แชร์เลยนะครับ เห็นไหมทุกวันนี้ทุกคนก็ติดตามเพจ ติดตาม Facebook มันง่ายกว่านะครับ บางเรื่องที่มันพยายามปกปิดเนี่ยนะครับ มันก็แดงออกมานะฮะ คิดดูว่าในประเทศลาวนะ บางเรื่องที่ถูกปิดไว้นะ ยังลัดลอดออกมาได้เนี่ยนะครับ ถือว่าถ้าปล่อยแบบอิสระเสรีนะครับ ผมว่าวุ่นวายมากกว่าประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเด็กติดยาบ้ายาเสพติด โอ้ เยอะมากนะครับ ช่วงนี้มีการลักปีนบ้านนะครับ ขโมยยกเค้าบ้านนะครับ โอ้ เต็มพี่น้องครับ ตีกันกับเจ้าของบ้านนะครับ เจ้าของบ้านนี่หัวแตก ฆ่าเจ้าของบ้านก็มีนะครับ โอ้ สารพัดครับพี่น้อง มันขาดสติเด้นะครับ ขาดสติ สิ่งเสพติดมอมเมาเข้าไปมันจะไปเหลืออะไรนะฮะ แล้วอีกอย่างนะครับ ในประเทศลาวทำไมมันก็ถึงเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นบ่อยนะครับ เพราะว่าระบบเศรษฐกิจรายได้นี่แหละครับ งานการมันไม่มีทำ ทุกคนมันก็ต้องเลือกอะไรที่ ทุกคนในเมื่อว่ามันไม่มีกินมันอดอยากปากแห้งนะครับ หมายถึงพวกโจรนะครับ มันไม่มีทางเลือกอื่น มันก็เลือกเป็นแต่ทางเดียวนี่แหละครับ ต้องระวังนะครับ ทุกคนต้องระวังชีวิตตัวเองนะครับ เรื่องการแบบว่ากระชากกระเป๋าในลาวเนี่ยคือรายวันอยู่แล้ว ดึกๆดื่นๆเนี่ยเดินในเมืองหลวงก็แล้วแต่นะครับ เดินระวังนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยระวังเลย ขโมยไอ้นะครับ กระชากกระเป๋าแล้วไม่พอนะครับ ลักพาตัวไปด้วยนะครับ เอาขึ้นรถไปด้วย ส่งไปจีนนู่น ไปบังคับค้าประเวณี บางทีก็ฆาตกรรมเสียชีวิตนะครับ แล้วข่าวแต่ละข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ย ใน สปป.ลาวนะครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของลาว หรือว่าพนักงานทหารตำรวจนี่แหละครับ ก็ไม่เห็นปิดคดีได้สักทีนานนะครับ เวลาออกข่าวมาก็กำลังดำเนินการ อย่างเช่นเห็นไหมข่าวล่าสุดนะครับ สาวลาวที่ถูกฆาตกรรม คนจีนลักพาตัวออกจากผับแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่ที่ ไปเจอศพอยู่ที่แม่น้ำโขงนะครับ เป็นไงครับ ฝ่ายความมั่นคง หรือว่าในภาษาลาวก็คือหน่วยป้องกันชาติ ป้องกันความสงบเพิ่น ปกส ปกซ เพิ่นนะครับ ก็บอกว่ารอแถลงการณ์นะครับ ตอนนี้กำลังสืบสวนสอบสวนนักท่องเที่ยวจีนอยู่นะครับ สรุปนี่จับได้หรือยังนะครับ เอาข่าวแบบเนื้อๆ เลยนะ จับได้หรือยัง ที่บอกว่าออกข่าวนะครับ ว่ากำลังสอบสวนสืบสวนนักท่องเที่ยวจีน สรุปว่าจับได้หรือไม่ได้กันแน่นะครับ ผมก็งงกับข่าวลาวนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ พี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องทางช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขงจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆสวัสดีครับสบายดี